สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงหัวข้อของ tips กันค่ะ ก็คือเคล็ดลับในการแต่งตัวต่างๆนะคะ ซึ่งภาคที่แล้วเนี่ยเราก็เอาใจสาวเจ้าเนื้อกันไปแล้วนะคะ ครั้งนี้เนี่ยขอเอาใจสาวที่มีหน้าอกหน้าใจน้อยกันบ้างเนาะ ซึ่งก่อนที่ชิจะเริ่มพูดทุกคลิปเลยนะคะ ชิจะบอกพื้นฐานของตัวเองก่อนเลยสำหรับตัวชิเองแล้วเนี่ยชิเป็นคนที่ไม่ได้มีหน้าอกเยอะนะคะ แต่ว่าก็พอมี คือถ้าเกิดว่าใส่คับ A แล้วรู้สึกคับ แต่พอใส่คับ B แล้วรู้สึกว่ามันหลวมนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าใส่ B แบบดุมๆแล้วมันจะรู้สึกเต็มพอดีเลยนะคะ แล้วก็ดูหน้าอกหน้าใจสวย จะบอกเลยว่าเคล็ดลับที่ชิจะมาแชร์ในวันนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ของตัวเองโดยตรงที่แบบตัวเองทำแล้วรู้สึกว่ามัน work นะคะ ก็เลยอยากจะมาแชร์ต่อเพื่อนๆเนาะ ถามว่าทุกคนอาจจะคิดว่ามันเป็นการหลอกลวงไหม มันก็หลอกลวงนะคะ แต่ว่ามันจะทำให้บุคลิกของเราดูดีขึ้นได้นั่นเองค่ะ มาพูดถึงเสื้อถึงสี่แบบด้วยกันนะคะที่ใส่แล้วรับรองว่าคุณจะดูมีหน้าอกหน้าใจขึ้นได้มากแน่นอนค่ะ ขอยกตัวอย่างแบบสิ่งใกล้ตัวมากที่สุดก็คือเสื้อที่ชีใส่ตอนนี้นะคะ เป็นเสื้อสายเดี่ยวแบบนี้สำหรับอาสายที่มันเป็นสายสปาเกตตี้อย่างเงี้ย คือถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีหน้าอกใส่ปุ๊บ เราจะต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยจะใส่เสื้อในยังไงดี พอใส่เสื้อในเกาะอกมันเอาไม่อยู่ค่ะ มันหลุดนะคะ มันหลุดแล้วมันหลุดจริงๆด้วย พอใส่สายใสบางทีเราก็รู้สึกรำคาญ หรือว่าจะใส่สายสีขาวมันก็ดูแบบเฮ้ยมันเห็นสายเสื้อในชัดจนเกินไป มันก็ดูไม่สวยเข้าไปอีกนะคะ ซึ่งวิธีการของชีเนี่ยคือชีจะเลือกที่เสื้อสายเดี่ยวของชีมากกว่า ซึ่งเราจะต้องดูด้วยว่าเสื้อที่เราจะซื้อมาเนี่ยมันมีซับในหนาบางขนาดไหนนะคะสำหรับคนที่ไม่มีหน้าอกนะคะ แนะนำว่าให้ซื้อที่มันมีทรงมาให้อยู่แล้ว อย่างตัวเนี้ยจะเห็นเลยว่ามันจะมีทรงแบบฟองน้ำมาให้ในตัวนะคะ เนี่ย มันจะเป็นทรงมาให้อยู่แล้วอะหรือว่าบางตัวที่ชีรู้สึกว่าเฮ้ยชีชอบมากตัวนี้เราจะต้องซื้อแล้วชีก็จะซื้อมานะคะ แล้วก็จะมาเย็บฟองน้ำเอง ฟองน้ำเนี่ยซื้อได้ตามทั่วไปเลยประตูน้ำคู่ละยี่สิบบาทนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่ซิลิโคนยัดข้างในอีกทีหนึ่งเลย ก็คือใส่บาปิกนกนะคะ แล้วก็ใส่เป็นฟองน้ำแบบนี้ ส่วนอันนี้เนี่ยมันไม่มีฟองน้ำค่ะ คือเราก็จะแบบไม่มีเลยอะบอกเลยว่ามันก็จะดูแบนแต๊ดไปเลย เข้าใจปะพอคนไม่มีอะเนินอกอะมันไม่มีอะเนินอกมันไม่มี มันก็ใส่แล้วมันก็โป๊ะ มันก็แบนลงไปเลยใช่ไหม แต่พอใส่อย่างเงี้ยแล้วมันก็จะช่วยให้เราดูแบบมีหน้าอกงุ้มลงมานะคะไอเดียวที่ชีใส่ตอนเนี้ยคือตอนแรกเนี่ยมันไม่มีฟองน้ำมาให้นะคะชีก็ไปเย็บติดแล้วก็ใส่บาปิกนกเข้าไปอีก มันก็จะทำให้ดูอึมขึ้นมาได้นิดนึง คือมันทำให้เรามั่นใจเอาง่ายๆเลย คือถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ฟองน้ำปุ๊บอย่างเงี้ยแล้วใส่ซิลิโคนอย่างเดียวบางทีมันก็กลัวจะหลุดมันก็กลัวจะอะไรใช่ปะจากนั้นนะคะเราก็จะมาดูกันที่แบบที่สองกันบ้างนะคะ แบบที่สองเนี่ยสำหรับคนที่อยากจะใส่เสื้อยืดเสื้อเชิ้ตสเวตเชิ้ตอะไรต่างๆมากมายเลย ห้ามเลือกที่มันเป็น oversize จนเกินไป หรือว่าใหญ่จนเกินตัว เช่นแบบสาวฮิปฮอปแรปโยบอกลาไปเลยนะคะ เพราะว่าเสื้อเหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้คุณดูยิ่งแบนแต๊ดดูแบบหลวมโคล่งคล่องดูไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งที่ชัดเจนอะไร ดูไม่เห็นรูปร่างของเราเลยนะคะ คือสำหรับสาวๆที่ร่างเล็กมากเนี่ยอาจจะใส่รัดติ้วได้เลยนะคะ มันก็จะดูไม่น่าเกลียด แต่คนที่แบบหุ่นปานกลางอวบขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใส่ที่มันแบบว่าค่อนข้างจะรัดรูปแต่ว่าไม่รัดจนเกินไปนะคะ เพราะว่าการที่เราใส่เสื้อรัดเนี่ยมันจะเห็นส่วนเว้าส่วนโค้งของเราที่ชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอกลมคอวีคือได้หมดนะ มันจะแบบมันจะทำให้หุ่นของเราดูแบบอึมขึ้นทันใด แล้วด้านในแล้วก็ยัดดุมๆเข้าไปเลยค่ะ ไม่มีใครรู้แน่นอนนะคะ รับรองว่า การที่เราใส่เสื้อแบบเนี้ยมันจะทำให้หุ่นของเราดูแบบมีเชฟที่ชัดเจนขึ้นได้ด้วยล่ะค่ะ มาถึงแบบที่สามกันเลยเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าฉันเป็นคนไม่มีหน้าอกฉันจะต้องใส่เสื้อคอกลมเท่านั้นใส่เสื้อคอวีไม่ได้ ขอบอกว่าไม่จริงนะคะ เพราะจริงๆแล้วการดีไซน์ของเสื้อคอวีเนี่ยคือเขาออกแบบมาแล้วว่ามันจะทำให้หุ่นของเราดูแบบดีขึ้นน่ะ คือหลายๆคนอาจจะสังเกตได้เลยว่าทำไมผู้ชายถึงไม่ใส่เสื้อคอวี แล้วทำไมผู้หญิงถึงชอบใส่เสื้อคอวีมากกว่า เพราะว่ามันทำให้หุ่นของเราบุคลิกของเรามันดูแบบเว้ามาแล้วรับมาแล้วมันทำให้หุ่นของเราดูแบบดูมขึ้นในช่วงนี้นะคะ ซึ่งสำหรับเสื้อคอวีเนี่ยอย่างที่บอกว่าแนะนำแต่ว่าไม่ใช่ว่าเสื้อคอวีสามารถใส่ได้ทุกแบบ มันก็จะมีการดีไซน์ของแต่ละตัวที่ไม่เหมือนกัน บางตัวเนี่ยเว้าลึกมาก บางตัวเว้าตื้นอะไรเงี้ยก็ต้องดูด้วยนะคะ แต่ที่ชิบอกเลยว่าควรจะหลีกเลี่ยงก็คือใส่เสื้อคอวีที่มันเว้าลึกจนเกินไป เพราะว่ารับรองว่าถ้าเกิดคนที่สูงกว่าแล้วยืนอยู่ตรงเนี้ยมองลงมาจะเห็นสะดือเราแน่นอน เพราะว่าคนที่ไม่มีหน้าอกเนี่ยเวลาใส่ดุมๆแล้วมันจะแบบหลวมตรงกลางใช่ป่ะ แล้วมันก็จะแบบมีช่องลงไปอะทุกคนนึกออกใช่ไหมแล้วมันก็จะทำให้ดูโป๊ะได้นะคะ ฉะนั้นแนะนำให้ใส่คอวีที่มันไม่ลึกมาก อาจจะเป็นคอวีตามที่ชีใส่ให้ดูข้างต้นเลยนะคะ มันก็จะดูแบบกำลังดีดูแบบเฮ้ยคนนี้มีว่ะพอมีนะริวเปล่าค่ะด้านในเราใส่ดุมๆมาแล้ว แล้วก็ใช้ดีไซน์ของเสื้อช่วยนะคะ ก็แนะนำเลยว่าจริงๆแล้วคอกลมเนี่ยมันก็ใส่ได้ แต่ว่าถ้าใส่คอวีเนี่ยมันจะทำให้เชฟของเราดูแบบมีความเว้ามีความโค้งมากขึ้นนะคะ ซึ่งสำหรับแบบที่สี่เนี่ยขอพูดเลยว่าเป็นเสื้อคอเต่ากู้โลกค่ะทุกคน คือหลายคนอาจจะเห็นว่าชีใส่เสื้อคอเต่าบ่อยมาก ทุกคนก็แบบเฮ้ยชีน่าจะชอบชีน่าจะอินตามกระแสมั้ง เขาบอกว่าไม่ใช่ค่ะ เรื่องเทรนเนี่ยไม่สำคัญเลย แต่เรื่องความอึมเนี่ยสำคัญยิ่งกว่าค่ะ เราก็จะต้องใช้อย่างอื่นช่วยนะคะ อย่างเสื้อคอเต่าเนี่ยมันเป็นเสื้อที่แบบปิดคอไปเลย พอปิดคอปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เห็นแบบช่วงเนี้ยมันจะเห็นความนูนของหน้าอกของเรานะคะ แต่ว่าเราก็ต้องเลือกด้วย ถ้าเกิดว่ามันเป็นเสื้อคอเต่าที่แบบใหญ่จนเกินไปโคร่งจนเกินไป มันก็จะไม่เห็นสรีระอะไรของเราเลยนะคะ และอีกอย่างเลยนะคะ ด้วยความที่คอเต่ามันเป็นแบบปิดใช่ไหมคะทำให้เราสามารถใส่ชั้นในแบบจัดเต็มกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าเราจะก้มจะหันข้างจะอะไรยังไงทุกคนก็จะไม่เห็นเครื่องในของเราแน่นอน ฉะนั้นเราจัดเต็มเข้าไปเลยค่ะ ดูมดูมอะไรว่ากันไปนะคะ รับรองว่าไม่โป๊ะอย่างแน่นอนค่ะ เอาล่ะค่ะก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการเลือกเสื้อสี่แบบด้วยการที่ทำให้เราดูมีหน้าอกขึ้นได้นะคะ รับรองว่าสาวๆหน้าอกเล็กเนี่ยเอาไปใส่ตามแล้วจะดูมีขึ้นได้แน่นอน อันนี้คือชีรับประกันแบบสิบนิ้วเลยอะ่ะ เพราะอันนี้คือแบบประสบการณ์โดยตรงคือลองมาหมดแล้วลองแทบทุกอย่างเลยนะคะ สุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยมีปัญหาในจุดไหนนะคะคอมเมนต์มาปรึกษากันได้เลย ถ้าเกิดว่าชีเห็นและชีจะพยายามตอบให้ครบเลยนะคะ วันนี้เนี่ยชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย มันแน่นอก